นายนาย ทำไมเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วพระจันทร์ยังเป็นเต็มดวงแต่ทำไมตอนตอนนี้พระจันทร์เหลือครึ่งซีกอะ
แล้วมึงไงขอศึกษาก่อน อ๋อ นั่นเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกแล้วทำให้ผู้สังเกตที่อยู่บนโลก มองเห็นแสงที่เกิดจากการสะท้อนจากดวงจันทร์แตกต่างกันไปและดวงจันทร์จะเปลี่ยนไปทุกๆหนึ่งสัปดาห์
อ๋อเข้าใจแล้ว
มาทำแบบจำลองข้างขึ้นข้างแรมกันเถอะ
โอเค
โอเคได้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 
จัดเลยจัดเลยดึงได้ดึงได้
ได้ได้ได้
ไปไปไป
แล้ว
แล้ว
เกิดจากดวงอาทิตย์กระทบแสงยานไปดวงจันทร์แล้วไปยานบนโลกมีอยู่สี่ลักษณะใหญ่ๆคือ เอ้ยขึ้นแปดค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำ แรมแปดค่ำ และแรมสิบห้าค่ำ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง